หมึกย่างครับ ถุงเท่าไหร่พี่เนี่ย
อันนั้นหวานน้อยหกสิบบาทจ้ะ
หวานน้อยหกสิบบาท ถุงเล็กสี่สิบอ่าครับ
ใช่กลางหกสิบใหญ่ร้อยหนึ่ง
ครับ ข้าวแตนครับ ร้านนี้อร่อยครับเคยมาทานหลายรอบแล้ว วันนี้วังหลังเบเกอรี่ ดูดิ ละลานตาเลย อืม ฮะ โอ้ข้างหน้าจะเป็นวัดอรุณนะครับมองเห็นไกลๆนู่นครับ อ่าพระปรางวัดอรุณครับ อ่า สวัสดีครับคลิปนี้ปุ้ยออนทัวร์อยู่ที่ท่าน้ำวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ วรวิหารอ่าคลิปนี้เดี๋ยวปุ้ยจะพาเพื่อนๆมาเดิน ตลาดวังหลังนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มเดินจาก ท่าน้ำวัดระฆังกันครับ เดี๋ยวไปไหว้หลวงพ่อกันก่อนครับ สมเด็จ โตวัดระฆังครับ เดี๋ยวเราไปขอพรด้วยกันครับ สมเด็จพุทธาจารย์โตวัดระฆังโฆสิตารามนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาขอพรกับปุ้ยครับ สาธุครับ ไป
เออ
เดี๋ยวเรา
อย่าลืมมาไหว้
เดินไปวังหลังกันครับก็คลิปนี้ปุ้ยเริ่มเดินจากวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินวังหลังกันครับวันหยุดไม่ได้ไปไหนก็ลองมาเดินเที่ยวตามรอยปุ้ยได้นะครับ คลิปนี้ปุ้ยถ่ายเมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์นะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับวันนี้เป็นวันเลือกตั้งใหญ่ของเมืองไทยกันนะครับ ใช่อ่านี่เป็นทางเดินจากวัดระฆังทะลุไปวังหลังนะครับเราก็ไม่ได้มานานหลายเดือนแล้วครับ น่าจะเกือบปีได้นะครับ เป็นปีอ่ะเราไม่ได้มา อ่าอันนี้เป็นกุฏิหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางเล็กๆเดินไปได้ครับไปทะลุวังหลังนะครับ อันนี้เป็นตำหนักแดงสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เรียกตำหนักแดง เออเราก็ไม่ได้แวะหรอกเราเราเดินไปเรื่อยครับ อ่ามีน้ำอ้อยเลยครับ น้ำอ้อยคั้นสดๆอ่าถึงแล้วครับเพื่อนๆวังหลังครับก็เราก็ไม่ได้มาเดินนานแล้วนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะมีร้านกาแฟร้านดังครับ เขาน่าจะน่าจะปิดเนาะ เราก็ไม่ได้มานานหลายเดือนครับ มี มีของกินเยอะแยะมากมายครับมีขนมเบื้อง ขนมเบื้องครับ ใครที่ชอบเดินเนี่ยมาเดินได้ครับเดินไปเรื่อยครับ วิวสวยบรรยากาศดีครับย่านนี้ครับของกินก็เยอะนะครับ เนี่ยมีก๋วยเตี๋ยวเรือสามสิบบาทครับ อืม โอ้นี่ร้านอะไรเอ่ย คาเฟ่อะ มีสตรอเบอรี่ครับสตรอเบอรี่
ลูกใหญ่ๆจ้า
ลูกใหญ่ๆงามๆเลยครับ เดินก็ระวังรถหน่อยนะครับรถก็ยังวิ่งในในซอยนี่ครับซอยเล็กๆครับก็มีรถวิ่งอยู่ครับ เนี่ยของกินเยอะ
เออเนยเนยเลยว่ะอยากอุดหนุนเราไปดิเตยไปตรงนั้นอ่ะ
อ่าตรอกวังหลังครับถ้าตรงไปก็จะไปศิริราชนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยครับสตรอเบอรี่ครับ โอ้สตรอเบอรี่นี่เยอะมากเลยครับ มีเกือบทุกจุดครับสตรอเบอรี่ โอ้รองเท้า กางเกงช้าง รู้สึกว่าจะหิวน้ำแล้วนะ อยากกินน้ำเย็นๆ ตรอกวังหลังครับของกินเยอะครับที่นี่ครับ เออเราเลี้ยวซ้ายก่อนมาทางนี้เออเดี๋ยวเดินไปทางนี้ดีกว่า หรือไปทางนี้ก่อนทางนี้ก็ได้ อ่าทางนี้ก่อน นี่มีไก่ย่างครับ เนี่ยของกินเยอะครับที่นี่ครับ
ปลาล้วนๆเลยค่ะ
มีหมูปิ้งด้วย กับข้าวครับ ผมมีแกงแกงคั่ว มีซาลาเปาด้วยครับ ดูบรรยากาศครับคนก็เยอะอยู่ครับ วันนี้วันเลือกตั้งวันที่แปดกุมภาพันธ์ครับเลือกตั้งใหญ่ครับ บรรยากาศครับ ก็ใกล้ตรุษจีนแล้วเนาะ เออ อันนี้เป็นบ้านเตาอบครับ สตรอเบอรี่เยอะครับ
ยายยายยายดื้ออย่าดื้อเดี๋ยวรถมา
นี่เขาขายอะไร อ๋อข้าวไข่เจียว เนี่ยใครที่ชอบเดินเนี่ยมาเดินได้ครับที่นี่ครับวังหลังเนี่ยครับของกินของเสื้อผ้าแฟชั่นเยอะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นเขตบางกอกน้อยเนาะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ออกมาที่นี่ไม่ผิดหวังเลยดูสตรอเบอรี่ กล่องเล็กอันนี้เจ็ดสิบบาทนะ
หวานครับพี่
อ๋อลูกเล็กหน่อยนะครับ อืมของกินเยอะครับดูมีขนมหวานด้วย ขนมไทย ขนมไทยอะไรเอ่ยครับ เนี่ยรองเท้าแฟชั่นเยอะเลยครับ เสื้อผ้ากระเป๋า
พาไปกันนอน
ก็เดี๋ยวปุ้ยเก็บบรรยากาศให้ชมนะครับโอ้ตุ๊กตาร้านนี้เยอะมากเลย สาม ตัวสี่สิบบาทสามตัวร้อยอ่ะ นี่กระเป๋า เดี๋ยวแปดเก้าอ่ะ รองเท้าแฟชั่นแปดสิบเก้าบาทครับ นี่อ๋อนี่ซูชิครับร้านนี้ร้านดังครับซูชิ มีลูกชิ้น อ๋อข้าวเหนียวมะม่วงครับ หอมหอมข้าวเหนียวทุเรียนหน้านี้ทุเรียนออกนะ
แอปเปิลสามใบร้อยค่ะเชอรี่ร้อย เชอรี่ชิมฟรีค่ะร้อย
มีแอปเปิลด้วยส้ม
แอปเปิลเนนี้สามใบร้อยค่ะ
สวัสดีครับ สามใบร้อยโอ้โห เชอร์รี่จากชิลี
เชอรี่นอกนำข้าวมาใหม่
โอ้สตรอเบอรี่ ลูกงามๆเลย
น้องเลยเพราะว่าน้องทั้งเก็บทั้งขายเองค่ะจ้ะ
ดูฝรั่ง
ไม่ต้องดีดไม่ต้องไม่ต้องนั่นเลย
โอ้ฝรั่งน่าทานครับ
ขอบคุณมากนะคะพี่
นี่สตรอเบอรี่นี่มีทุกจุดเลยครับ นี่กล่องละแปดสิบ โอ้มีน้ำอ้อยด้วย อันนี้เอแคร์วังหลังครับ อ่ะเราเดินไปก่อน เดินไป เดี๋ยวรถมาเดี๋ยว ของกินเยอะครับ สตรอเบอรี่
กล้วยทอดมันทอด
เนี่ยเต้าหู้ สตรอเบอรี่นี่มีทุกที่เลยครับ
เล่นนั่นเป่าพอแล้ว
โอ้รองเท้า นี่อะไรเอ่ย ดูฝั่งนี้ด้วย ใช่ผลไม้แช่อิ่มนี่ มะขามแช่อิ่ม ซอยนี้คนก็เยอะนะครับ เราก็ไม่ได้มาเดินนานอยู่นะน่าจะ เกือบปีอ่ะ ก็เป็นบรรยากาศย่านวังหลังนะครับศิริราชครับเราไม่ได้มานาน นานมากอะสตรอเบอรี่หกสิบบาทครับ โอ้ สุดยัง
สุดตรงถนนนะ
ดูทุเรียน เดี๋ยวเราเดินออกไปแล้วก็เลี้ยวไปทางนู้นเลยก็ได้ อ่า วังหลังครับศิริราชครับ ของกินเยอะนะครับที่นี่มานี่ไม่ผิดหวังครับ
น้ำน้ำเย็นปะ
อืม
เอาวะ
เอาน้ำขวดหนึ่งครับ
เอาเลยจ้า
น้ำเปล่าครับผม
สิบบาทจ้าเย็น
ข้างหน้าเราก็เป็นศิริราชแล้วนะครับเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาครับ เดี๋ยวเราจะไปชิมถั่วแปบกันนะครับไม่รู้เขาขายหรือเปล่า อ่าตรงนี้เป็นแยกศิริราชนะ ตรงนี้เป็นถนนวังหลังนะครับเพื่อนๆใช่ไหมสายห้าเจ็ดมันผ่านใช่ปะ อ่า
วัด
ตรงนี้เป็นแยกศิริราชครับ
วัด
ไปเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยครับ คนก็เยอะอยู่นะวันนี้นะ
บุโรงพยาบาล
อืมซ้ายมือนี่เป็นศิริราชนะครับ แถวนี้ก็จะมีพวกร้านขายยาก็เยอะนะครับย่านศิริราชครับ ตึกอานันทมหิดลศิริราชครับ อืมพวกอุปกรณ์การแพทย์ก็เยอะครับที่นี่ ใช่มีไส้กรอก โอ้น่ากินจัง
ขอบไหมจ้ามีทอจ้า
ใช่ มีกล้วยปิ้งด้วยนะ เขาเรียกอะไรนะกล้วยกล้วยปิ้งเนาะ อ่ะเราเดินต่อครับตึกอานันทมหิดลศิริราชครับ เดินข้างล่างไม่ได้เดี๋ยวรถเอาไปรับประทานครับ
ซื้อแล้วลูกก็มีแล้วค่ะ กินไหม
เนี่ยถังแตกอ่ะ อันนี้อะไรสาคูไส้หมู ก็บรรยากาศก็ยังคึกคักเหมือนเดิมครับย่านย่านศิริราชครับ ลูกชิ้นปลากรายของกินเยอะครับ โอ้ปลาหมึกย่าง
คนนึกถึงของอร่อยต้องมา
เออ โอ้ปลาหมึกย่างน่าทานนะ ปลาหมึกย่างครับ ของกินเพียบครับศิริราช วังหลัง
เก้าขวดเขาไม่มีของขายสีดำเขาว่าเอาสองตัวไหมพอว่า
นี่อะไรหมูกรอบ หมูกรอบน่าทานจัง เดี๋ยวไปดูที่เขาขายไหมถั่วแปบ ก็อาจจะไม่ได้เจาะจงลงไปนะครับก็เดินไปเรื่อยแล้วกันครับ
เดินตรงไปเลย วีจะจับ
เนี่ยถั่วแปบร้านนี้ร้านนี้ปะ
สี่ห้าจ้า
ถั่วแปบครับ ถั่วแปบสีลมมีกาแฟโบราณ ของกินเยอะมากเลยครับที่นี่ รู้สึกว่าสตรอเบอรี่มีอยู่ทุกจุดนะราคาก็ไม่เท่ากันด้วย สับปะรดภูแล ใครชอบเดินก็แนะนำครับย่านวังหลังศิริราชนะครับของกินเยอะเยอะมากๆอ่ะ ที่สำคัญก็พกตังค์มาเยอะๆนะครับนี่สตรอเบอรี่แปดสิบบาท อันนี้หกสิบฝั่งนู้นขายเจ็ดสิบลูกเล็ก
จ้าดูก่อนได้นะจ๊ะ
เออ
ใช้ร้อนๆเลยครับสี่สิบบาทเลยครับ
ขึ้นช่าย โอ้ คนเยอะจังนะ อึ๊บ ของกินก็เยอะครับสตรอเบอรี่นี่ก็สตรอเบอรี่อยู่นะครับ กล่องละยี่สิบบาทนะสตรอเบอรี่ ใช่อันนี้จะเดินริมถนนตรงนี้เขาเรียกถนนวังหลัง มีเกาลัก มีกระเพาะปลาด้วย ไปดูกระเพาะปลา โอ้กระเพาะปลา กระเพาะปลาร้อนๆครับ อ่ะเดินไป
ขาสั้นร้อยเดียวเลยค่ะพี่เขาร้อยเดียวจ้า
อ่ะเดินดูก่อน
ข้าวแต่น
อืมข้าวแต่นก็น่ากินครับ ดูดูพี่เขาทอด
น้อยไม่หวาน
ขอขอดูหน่อยนะพี่ ดูที่ทอด
อะไรจ้า
ถุงเท่าไหร่พี่เนี่ย
อันนั้นหวานน้อยหกสิบบาทจ้า
หวานน้อยหกสิบบาท ถุงเล็กสี่สิบอ่า
ใช่กลางหกสิบใหญ่ร้อยหนึ่ง
ข้าวแต่นครับ แป๊บเดียวพองแล้ว
ทอดใหม่
ครับทอดใหม่ๆร้อนๆขอบคุณนะครับพี่ครับเราเดินดูต่อครับ
มันก็พลาดมาแล้วต้องสองพัน
หน้าหวานนะหวานนะ แก่จ้ะ
ใช่
โอ้โหของกินเยอะครับ ยิ่งฝั่งถนนศิริราชเนี่ยครับ ของกินเยอะมากเลยมีโรตีขอดูเฮียครับขอถ่ายหน่อยนะครับ
ได้เลยครับ
โรตีครับน่าทานครับ
ครับ เยี่ยมดีครับธรรมดาได้เลยครับ
อ่าแล้ว
ใส่ไข่ครับ
ให้ตั้มได้เปล่า
กี่อันครับ
สอง
ใส่ไข่สองอันครับแป๊บเดียวนะ
ตั้มไม่อยู่
ร้าน โรตีไทยใบเตย
ถ่ายแล้วรีวิวให้ลุงด้วยก็ได้
ครับลุง เดี๋ยวรีวิวให้ครับขายดีๆครับ
ใครเคยมากินร้านลุงก็ คอมเมนต์มานะ
เนี่ยโรตีวังหลังซอยสามครับ
ธรรมดากินไหม
ช่องอะไรคะ
อ๋อ YouTube นะพี่ ชื่อปุ้ยออนทัวร์ครับ ครับฝากไป subscribe ให้หน่อยครับครับ เนี่ยใส่ไข่เลยครับ แล้วเราเอาด้วยฮะ
ขายแต่อาหารอย่างเดียว
ก็ส่วนก็เดินตลาดตามกรุงเทพตามชานเมืองตามต่างจังหวัดนี้ครับ ขายอาหารนี่ครับงานวัดนี่ครับครับ
ท่านนี่หลาย
น่าทานครับ อืมเราเดี๋ยวเราชิมไปด้วย อืม น่าทานครับ
สองอันเนาะ
ดูน่าทานครับ ขอบคุณนะครับคุณลุงสวัสดีครับครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับครับผมครับอ่ะเราเดินต่อครับ ก็มาย่านนี้นี่ไม่ผิดหวังครับของกินเยอะครับก็แนะนำก็พกตังค์นะครับมาเยอะๆครับวังหลังครับ นี่แหละครับหมูสะเต๊ะ มีขนมครกด้วย ขนมครกครับ มีขนมถ้วยอ่า ของกินเยอะมากเลย ก็ย่านนี้เขาเรียกว่าวังหลังศิริราชนะครับ อืม ก็ของกินที่นี่อาจจะราคาก็ตามคุณภาพครับ กับข้าว
ยำปูยำลูกฟูเลยครับ
ยำปลาดุกฟู มีไข่ต้มด้วยถุงละยี่สิบบาทครับไข่ต้ม
มีรายได้จาก
อันนี้กุ้ยช่าย ก็จะดูวุ่นวายวุ่นวายหนะครับใกล้ๆตรงนี้ครับใกล้ท่าน้ำศิริราชเนี่ยครับ
อะไรครับ
แต่ทางเดินก็จะแคบๆหน่อยนะครับ อ่ามีกาแฟครับ อึ๊บโอ้โหแคบมากครับ โอ้ยของกิน เดี๋ยวเราไปดูถั่วแปบนะครับ ไม่รู้พี่เขาขายเปล่า ถั่วแปบสีลมอยู่ตรงโน้นนะไม่รู้ร้านเดียวกันไหม นี่ไง นี่นี่นี่ร้านนี้นี่ ใช่ไหมนี่ไงไม่มีคิวเออถั่วแปบร้านนี้อร่อย
เราไปชิม ไม่ได้มานาน
เราไม่สู้กันเมือง เราออกกำลังอย่างเดียว
แหม รู้ไปหมด ดูดิ สีก็พอมั้งหก
ร้านนี้อร่อยครับเคยมาทานหลายรอบแล้ว
แปดของเขาได้แล้วจ้า
อยู่ในกล่องเท่าไหร่
อันนี้อะไร ขนมปังทอด
เรียบร้อยได้แล้วจ้ะเอาแบบไหนดีคะ
อ่ะอันนี้อร่อยจริงครับเราเคยมากินรอบหนึ่งแล้วสองรอบแล้ว
เอาสองกล่องเนี่ย ร้อนมาก โอ้ยว่าไงคะ เอารวมเหรอ เอารวมกัน
เอารวมพี่
เอาอย่างละกล่อง จ้า ไม่ได้มากินนานแล้วนะคะ ไม่ได้มาแถวนี้เหรอคะ จ้า
อร่อยจริงครับ
บ้านอยู่ไกลไงกว่าจะมานี่คือ แป้งนิ่มดี นิ่มค่ะ อร่อย อร่อย แต่ตรงนี้หยุดทุกวันจันทร์นะคะ
เอาวันจันทร์หยุดครับ
ใครมาชิมก็หยุดทุกวันจันทร์
ขอบคุณนะครับมามาชิมดูครับอันนี้อร่อยจริงครับเดี๋ยวเราเดินมาทางนี้ละ อ่ะ เดี๋ยวเราเดินวนกลับแล้วครับอันนี้ วังหลังเบเกอรี่ครับ อ่าวันนี้วังหลังเบเกอรี่ ซื้อให้หน่อยนะเดี๋ยวถ่ายรูปนะ ไป
ขายลูกชิ้นกัน
วังหลังเบเกอรี่ครับ
ของกินเยอะ
อืมพกพกตังมาเยอะๆหน่อยครับที่นี่ครับของกินเพียบเลย ดูดิ ละลานตาเลย อืม
เราเดินอ้อมรอบตลาดแล้ว
ลอดช่องวัดเจด ดูบรรยากาศครับ อันนี้ซูชิวังหลัง นี่มีซูชิวังหลังครับ อ่าวังหลังเบเกอรี่ครับ เจนสองครับ ก็มาที่นี่ไม่ผิดหวังครับของกินเยอะมากแน่นๆเลยครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ คนเยอะครับที่นี่ครับของกินเพียบครับ มีไก่ย่างห้าดาวด้วย อ่ามอเตอร์ไซค์มาเดี๋ยว นี่วังหลังเบเกอรี่ เสื้อผ้าน่ารักน่ารักสวยๆครับเสื้อเด็ก ก็ที่นี่นี่ เป็นถนนที่แบบน่ามาเดินครับตอกแคบๆก็มีเสน่ห์ดีครับ อันนี้อะไรแช่อิ่มผลไม้แช่อิ่ม
โอเคค่ะ ปอเปี๊ยะรับด้วยไหมคะ
แหนมเนือง
ชุดละสามสิบห้าจ้า
อ่าเดี๋ยวเราวนกลับแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะไปไปไหนต่อไปวัดอรุณอ่า ใช่เราเดินวนรอบวังหลังเนี่ยครับก็เดินคล้ายๆเป็นวงกลมอ่ะ ก็ขอปิดคลิปไว้แล้วครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราไปวัดอรุณกันครับ ก็ลองมาเดินดูครับวังหลังครับศิริราชครับ ไปจอดรถใน วัดระฆังได้ครับจอดที่วัดระฆังแล้วก็เดินมานิดเดียวครับ